ในเมืองไทยเนี่ยนะครับเราจะเจอลิงแสมได้ทุกภาคเลย เพราะว่า ลิงแสมเนี่ยจะเป็น ชนิดที่ พบหากินในป่าแทบทุกประเภทเลยนะไม่ว่าจะเป็นป่าดิบป่าแล้งป่าชายเลนหรือแม้แต่กระทั่งตามแหล่งชุมชนเราก็เจอได้นะแล้วก็จะเป็นผมว่ามันเป็นภาพจำของคนอย่างหนึ่งเลยเวลาพูดถึงลิงเนี่ยคนก็จะนึกถึง หน้าตาของลิงชนิดเนี้ยเนี่ย ลิงแสมเนี่ยซึ่งมันมีจุดเด่นก็คือ มีจุกแหลมบนหัวนะฮะเป็นลิงที่มีลักษณะเด่นอันหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหางจะยาวมากเนี่ยเวลาเขานั่งเห็นไหมหางตกลงมายาวมากเลย <laughs> แล้วก็ ลิงแสมเนี่ยนะฮะ มันสามารถปรับตัวกับแหล่งอาศัยได้หลายประเภทอย่างที่บอกไปแล้วทั้งแหล่งชุมชนทั้งป่าแล้วก็ในป่าที่แล้งในป่าที่มีแหล่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยมีพฤติกรรมได้หลากหลายนะฮะปีนต้นไม้บ้างเดินบนดินบ้างหรือว่าลงไปว่ายน้ำ ก็เป็นพฤติกรรมที่ ผมคิดว่าเราจะได้ภาพที่มันดูแตกต่างจาก ลิงวอกและลิงเสนนะฮะ